บาทค่ะ
ก็มันบอกให้เขาเดินมาอย่างเงี้ย แล้วกูไปอะไร
เดินออกนอกเรียนไงมะ
ต้องเป็นคนพูดแค่เศษตังค์
เอ้าแล้วไม่พูดเหรอ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกแค่บาทเดียวไม่เอาหรอก
เฮ้ยเรากลับบ้านกันเถอะ
อืมมากลับบ้านดีกว่า
โอ้ยเดี๋ยวเราต้องอยู่ทำธุระที่โรงเรียนก่อนกลับบ้าน
เราอยู่ได้นะ
ได้ น้องคะน้องใช้ขวดไหมคะ งั้นพี่ขอนะ ขอบคุณค่ะ
แกที่บอกว่าจะไปดูหนังกันอะ
อ้าวเนยมาทำอะไรอยู่ทำไมถึงยังไม่กลับบ้าน
อ๋อเรามาเก็บขวดอะแล้วพวกแกไม่กลับบ้าน
กำลังจะกลับละ เธอเก็บขวดของเธอไปเถอะ
เฮ้ยแน็ก เมื่อวานเว้ยไปคุยกับแม่เรื่องซื้อโทรศัพท์ใหม่แม่บอกซื้อไอโฟนให้โฟนห้าที่เพิ่งออกมา แบบ เขาเห็นนะเว้ยสีขาวสีดำอะสีอะไรสวยวะ
สีขาวสวยกว่า
อืมแบบเรากะจะเอาสามสิบสองกิกเลยแบบให้เก็บอะไรได้เยอะๆใช่ใช่ใช่แล้วแกอะ
เอาเอาดีๆไปเลยเอาหรูๆไปเลยเลย สวย
ก็เมื่อวานไปเซ็นทรัลมาแม่บอกว่าจะดู iPad ให้
เฮ้ยเจ๋งเจ๋ง
เออใช่อยากได้อยู่พอดีแม่ก็
เฮ้ยพึ่งแล้วแกโทรศัพท์เครื่องเก่าเมื่อไหร่จะเปลี่ยนอ่ะโคตรอึดเลย
เพราะว่ามันไม่จำเป็นอะแล้วอีกอย่างฐานะบ้านเขามันก็ไม่ค่อยจะดีนะ สู้เก็บเงินไว้ทำอะไรหลายๆอย่างดีกว่า
อืมอืม
บริจาคนะคะช่วยบริจาค
โครงการพ่อหลวงค่ะ
บริจาคนะคะ
อะไรวะ
ยากไร้นะคะช่วยร่วมบริจาคค่ะโครงการพ่อหลวงค่ะ
เอาตังค์มาจาก
อ้าวแล้วพวกแกไม่
บริจาค
ด้วยเลยงั้นน่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเรียนเก่งๆนะคะ
เนี่ยเออแกสังเกตป่าว่าทุกๆเย็นน่ะเขาจะเก็บขวดใช่ไหมแล้วเขาก็ไปขาย เขาว่าอยากทำบุญให้บริจาคให้กับ ในหลวงโครงการของท่าน เป็น โครงการคนยากไร้เขาก็อยากทำบุญ
ใช่เขาน่าจะเชื่อเนยตั้งแต่แรกแล้วถ้าเชื่อเนยทำตามแบบเนยนะเราก็มีตังค์แบบเนยแหละเราไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปเดือดร้อนคนอื่น
เออจริงแม่งเขาแม่งเสียดายว่ะซื้อแม่งอะไรไม่รู้ฟุ่มเฟือยหมดรู้งี้เก็บตังค์แล้วแบบมาช่วยคนยากไร้แบบเนยดีกว่า
เห็นไหมว่าการทำดีเพื่อพ่อไม่ได้ยากอะไรเลย แค่เราแบบคิดได้ทำตัวเป็นเด็กดีแค่นี้ก็พอแล้วพ่อก็ภูมิใจ
เออสัญญาแล้วต่อไปนี้จะไม่ฟุ่มเฟือยสัญญาสัญญา ก็ถ้าพูดถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในความคิดของตัวเราก็คือ
ในหลวงอ่ะเปรียบเสมือนท้องฟ้าที่คอยปกครองแล้ว ครอบคลุม
ในหลวงเป็นผู้ที่มีพระคุณต่อประชาชนคนไทยทุกคน ในหลวงยอมลำบาก ไม่ทอดทิ้งประชาชนแม้ว่าไม่แบ่งแยกว่าใครเป็นคนรวยหรือคนจน
เป็นผู้ให้ผู้เสียสละแก่ประชาชนยอมเหน็ดเหนื่อย
ค้นคว้าเรื่องเกี่ยวกับในหลวงได้รู้จักเศรษฐกิจพอเพียง และได้ทำหนังสั้นเรื่องนี้นะครับผมก็ได้รู้เลยว่าคนเราอ่ะถ้าเงินที่ไม่จำเป็นอ่ะใช้ไปมันก็ไม่เกิดผลประโยชน์
ท่านทรงมีพระปรีชาสามารถช่วยเหลือแบบประชาชนแต่แบบก็ไม่เคยเห็นกับตัวเองสักครั้งจนโตขึ้นมาเรื่อยๆแบบเข้ามาในโรงเรียนเงี้ยเราได้ดูข่าวเราได้เห็น ความช่วยเหลือต่างๆคือท่านไม่ได้ทรงช่วยแบบแค่ชนแบบกลุ่มน้อยหรือกลุ่มใหญ่คือ แบบความช่วยเหลือของท่านอะไปในทุกๆพื้นที่ของแผ่นดินไทยขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญแล้วกัน
หนูรักในหลวงค่ะ